หลักสูตรพัฒนาศักยภาพนักบริหารระดับกลาง หรือหลักสูตรนบกกระทรวงอวเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่สองแล้ว เราอยากจะให้มีการเตรียมความพร้อมของคนที่จะต้อง ต้องขึ้นต่อไปในการบริหารกระทรวงในอนาคตนะครับ งั้นเราก็ถือโอกาสที่จะจัดการฝึกอบรมด้วยวัตถุประสงค์สามอย่างที่ว่าหนึ่งก็คือ ต้องเป็น เป็นแผนในการเตรียมคนที่จะขึ้นเป็นผู้บริหารระดับกระทรวงสองต้องอัปเดต knowledge ใหม่ๆ ให้กับให้กับ ผู้อำนวยการระดับกลางๆเนี่ยนะ เพื่อที่จะรู้ว่านโยบายของกระทรวงไปแบบไหน และเราเองเนี่ยมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศยังไงนะครับ และเราควรจะต้องมี mindset ยังไง อันที่สามก็คือว่าเราต้องมี network ระหว่างกัน ต้องสามารถได้องค์ความรู้ได้อะไรเข้าไปด้วยนะครับ นโยบายของกระทรวงทิศทางของอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนไป
เรื่องของการรู้จักคน เรื่องของนโยบายของกระทรวง เรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เครื่องมืออีกหลาย ๆ เรื่องค่ะ ที่จะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการบริหารงาน ภายใต้การกำกับดูแลของเราค่ะ ในฐานะผู้บริหารระดับกลางนะพอมาอบรมหลักสูตรนี้ก็ทำให้รู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ ในกระทรวงมากขึ้น รวมทั้งหน่วยงานในกำกับของอวนะคะ ก็มีโอกาสได้รู้จักกัน แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะได้เป็นเครือข่ายที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าการอบรมหนึ่งก็คือหน่วยงานภายใต้ของกระทรวงเนี่ยครับมีความเชื่อมโยงแล้วก็มีภาพรวมของการทำงานกันอย่างไรนะครับส่วนที่สองเนี่ยที่ประโยชน์ที่ได้รับก็คือเรื่องของการที่ ผมสามารถที่จะได้ทักษะต่างๆที่ทางวิทยากรนำมามอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกทักษะกลยุทธ์ในการคิดเชิงนโยบายแล้วก็เชิงยุทธศาสตร์นะครับตัววิทยากรทุกท่านเป็นผู้ที่มี คุณวุฒิและก็มีความรู้ความสามารถ สามารถที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้ได้อย่างดีเยี่ยมครับ
เป็นหลักสูตรที่มีความกระชับ มีเนื้อหาวิชาที่ครบถ้วน แล้วก็ใช้เวลาไม่ไม่ไม่ยาวนานมาก ในขณะที่เนื้อหาวิชาที่บอกว่ามีความครบถ้วน สามารถที่ใช้เป็นแนวทางในการที่ปฏิบัติงาน การบริหารงาน รวมทั้งการพัฒนาตนเองต่อไปในอนาคตของผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ครับ
เพื่อนๆพี่ๆที่เข้าร่วมในคอร์สนี้นะครับก็มีความรู้หลากหลายนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งในอนาคตนะครับ การทำงานร่วมกันในคอร์สนี้นะครับก็จะใช้ประโยชน์นะครับในการทำงานในกระทรวงของเราต่อไปครับ
การอบรมครั้งนี้มันก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้บางอย่างได้ เริ่มต้นตั้งแต่การรู้จักตัวเอง รู้จักบุคลิกของตัวเอง รู้จักเพื่อนร่วมงานนะครับ ซึ่งคิดว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยในอนาคตเนี่ยน่าจะประสานกันได้อย่างกลมกลืนมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าประโยชน์มันจะได้ อย่างยั่งยืนแล้วก็ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
คนที่อยู่ middle manager เนี่ยต้องทำไงก็ได้ให้ต้อง blend ความต้องการของข้างบนกับข้างล่าง ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่ได้รับจากการอบรมครับ
ทีนี้พัฒนาการของรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ดีขึ้นเพราะว่าจากที่ไม่มีดูงานเลย แล้วจากมาเป็นดูงานในประเทศ เดี๋ยวรุ่นที่สามเราก็ไปดูงานต่างประเทศ โดยมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยนำร่อง
สนับสนุนความเห็นของพี่พี่แฟงใช่ไหมคะรุ่นรุ่นสามก็อย่าลืมนะคะถ้ามีไปต่างประเทศอะไรเงี้ยรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็พร้อมที่จะมาร่วมกิจกรรมเสมอค่ะ
ด้วยด้วยสาระของงานที่รู้ว่าความตั้งใจของทีมงานที่จะคัดสรรต่างๆขึ้นมาเนาะเพราะว่ารู้ว่าถ้าเราขึ้นมาบริหารคนเราต้องการทักษะแบบไหนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทีมสนับสนุนนะครับที่พยายามให้พวกเรารู้จักกันเพราะนิสัยพวกเราก็ไม่ค่อยชอบอะไรคุยกับใครอยู่แล้ว แล้วก็หวังว่าหลักสูตรแบบนี้จะพัฒนาตามท่านประหลัดที่ได้วางรากฐานไว้นะครับก็หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศนะครับ
ดีใจที่ได้มาพบกับทุกๆท่านที่แบบเราอยู่ในอวเหมือนกันเนาะ แต่แต่เราจะไม่ได้เจอกันเลยถ้าไม่มีคลาสนี้แล้วมาวันนี้เนี่ยก็แบบได้เพื่อนๆหลายๆท่านทุกๆท่านเลยล่ะนะคะแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้พบรุ่นหนึ่งด้วย นะคะ ก็คือประทับใจมากแล้วก็อยากมาอบรมอีก